สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะมาติดตามความเคลื่อนไหวทางด้านเศรษฐกิจกับดิฉันจินตนาทิพยรัตน์กุลค่ะหลังจากที่สถานการณ์การเมืองคลี่คลายนะคะมีการประกาศเดินหน้าโครงการขนาดใหญ่และล่าสุดมีการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วปัจจัยเหล่านี้นะคะได้ทำให้ความมั่นใจในการจับจ่ายใช้สอยของประชาชนฟื้นกลับมาอีกครั้งค่ะและเมื่อมีการบริโภคภายในประเทศนะคะเริ่มกลับมาเรามักจะพบว่าภาคธุรกิจที่จะได้รับอานิสงส์เป็นอันดับต้นๆก็คือตลาดอสังหาริมทรัพย์นะคะซึ่งก็สอดคล้องกับความเห็นของผู้ประกอบการและสถาบันการเงินส่วนใหญ่ค่ะที่มองในทิศทางเดียวกันว่าแนวโน้มตลาดอสังหาริมทรัพย์ในครึ่งปีหลังจะกลับมาคึกคักอีกครั้งเนื่องจากภาวะเศรษฐกิจดีขึ้นและความมั่นใจในการจับจ่ายใช้สอยของผู้บริโภคเพิ่มสูงขึ้นตามลำดับส่งผลให้ความต้องการที่อยู่อาศัยเพิ่มขึ้นจากที่ชะลอตัวลงในครึ่งปีแรกนะคะ จึงจะเห็นได้ว่าในช่วงนี้ผู้ประกอบการภาคอสังหาริมทรัพย์รวมถึงสถาบันการเงินต่างๆมีการออกแคมเปญกระตุ้นตลาดกันอย่างต่อเนื่องค่ะขณะที่สมาคมสินเชื่อที่อยู่อาศัยก็ได้จัดงานอภิมหกรรมบ้านคอนโดและสินเชื่อแห่งปีขึ้นที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ซึ่งจะเริ่มวันนี้เป็นวันแรกต่อเนื่องถึงวันที่ 24 สิงหาคมนี้นะคะก็ต้องจับตาว่าการจัดงานครั้งนี้จะคึกคักและจะช่วยกระตุ้นการบริโภคภายในประเทศในช่วงที่เหลือของปีนี้ได้มากน้อยแค่ไหนค่ะ ส่วนความคืบหน้าการผลักดัน SME ให้เป็นวาระแห่งชาตินะคะล่าสุด ทางสถาบันวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมอุตสาหกรรมการผลิตจับมือร่วมกับสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเร่งผลักดัน SME ให้เป็นวาระแห่งชาติเพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนค่ะ นายศักดิ์ชัยอุ่นจิตติกุลประธานสถาบันวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมอุตสาหกรรมการผลิตหรือว่า SMI เปิดเผยค่ะว่าเพื่อให้การพัฒนาศักยภาพภาคธุรกิจ SME ไทยเกิดความยั่งยืน SMI จึงร่วมกับสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยผลักดัน SME ให้เป็นวาระแห่งชาติโดยมีแนวทางการดำเนินการเบื้องต้นนะคะได้แก่ปรับปรุงกลไกการส่งเสริม SME โดยควรให้สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือสสว.มีบทบาทในการกำหนดยุทธศาสตร์ของภาครัฐที่ส่งเสริม SME ให้ชัดเจนขึ้นลดขั้นตอนกฎระเบียบในการส่งเสริม SME ให้นำภาษีเงินได้นิติบุคคล1%มาใช้เป็นกองทุนในการพัฒนาและขับเคลื่อนธุรกิจ SME ลดหย่อนภาษีเงินได้นิติบุคคลสำหรับ SME ลงเหลือ10% ถึง 15% พร้อมทั้งส่งเสริมให้ SME เข้าถึงแหล่งเงินทุน พัฒนามาตรฐานผลิตภัณฑ์ และเพิ่มผลิตภาพของธุรกิจ รวมถึงสร้างโอกาสและเพิ่มช่องทางการผลิตให้แก่ผู้ประกอบการ SME ด้วยค่ะ ทั้งนี้นะคะ ก่อนหน้านี้สภาอุตสาหกรรม ได้นำเสนอคสช.ผลักดันให้สสว.ปรับปรุงโครงสร้างการทำงานให้บูรณาการกับหน่วยงานที่รับผิดชอบภาคธุรกิจ SME ให้มากขึ้น และขึ้นตรงกับสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ ส่วนภาคการท่องเที่ยวเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวภาคตะวันออกนะคะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้ร่วมมือกับเมืองพัทยาและสมาคมโรงแรมไทยภาคตะวันออก เตรียมจัดงาน Amazing พัทยา Seafood Festival 2014 ในวันที่ 29-31 สิงหาคมนี้ค่ะ ทั้งนี้นะคะก็เพื่อเป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ เป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวเมืองพัทยาค่ะ โดยงานจะจัดที่บริเวณริมหาดพัทยา ตั้งแต่พัทยาซอย 4 ถึงพัทยากลาง จำหน่ายอาหารทะเลจากร้านอาหารและโรงแรมชื่อดังในเมืองพัทยา และภาคตะวันออกกว่า100ร้านค้านะคะ ให้นักท่องเที่ยวได้เลือกซื้ออาหารทะเลสดๆ ในราคาต่ำกว่าท้องตลาด พร้อมปรุงรสโดยเชฟมืออาชีพค่ะ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมความบันเทิงบนเวทีทั้งการแสดงของวงดุริยางค์ทหารเรือ การแสดงโชว์จากสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ในเมืองพัทยา และคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดัง เช่นสิงโตนำโชค ป๊อปแคลอรี่บาบา คาดว่างานนี้นะคะจะมีนักท่องเที่ยวร่วมงานไม่น้อยกว่า 30,000 คน เงินสะพัดราวๆ 50 ล้านบาทค่ะ ส่วนบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นไทยในช่วงครึ่งวันนี้นะคะ ดัชนีปรับตัวเพิ่มขึ้นไปเคลื่อนไหวในแดนบวกค่ะ ส่วนหุ้นสหรัฐปิดตลาดเมื่อคืนนี้ในแดนบวกเช่นกัน หลังจากนักลงทุนได้รับทราบรายงานการประชุมนโยบายครั้งล่าสุดนะคะของธนาคารกลางสหรัฐที่ยังไม่มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในขณะนี้ค่ะ ส่งผลให้ดัชนีดาวโจนส์ปรับตัวขึ้นไป 59.92 จุดค่ะ ไปปิดที่ 16,979.51 จุด สวนทางกับ NASDAQ ที่ร่วงลงไป 1.03 จุดค่ะ มาปิดที่ 4,526.48 จุด ส่วน S&P 500 เพิ่มขึ้น 4.91 จุด ปิดที่ 1,986.51 จุดค่ะ ฝั่งตลาดหุ้นเอเชียนะคะ เช้านี้เคลื่อนไหวผสมผสานโดยดัชนีนิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียว พุ่งขึ้นไป 121.37 จุด แตะที่ 15,575.82 จุดค่ะ เนื่องจากนักลงทุนเข้าซื้อหุ้นหลังจากสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าแตะระดับสูงสุดในรอบ 4 เดือนครึ่ง เมื่อเทียบกับเงินเยนขณะที่ฮั่งเส็งของฮ่องกงนะคะปรับลดลงไปเกือบ1% โดยดัชนีร่วงลงไป 232.71 จุด อยู่ที่ระดับ 1,927.05 จุดค่ะ ส่วนตลาดหุ้นไทยในบ้านเรานะคะ เช้านี้บวกขึ้นไปได้ 2.49 จุด มาปิดที่ระดับ 1,553.26 จุด มูลค่าการซื้อขายกว่า 24,900 ล้านบาทค่ะ ด้านสถานการณ์ราคาน้ำมันดิบที่ตลาดไนเม็กซ์ของสหรัฐงวดส่งมอบเดือนกันยายน เพิ่มขึ้นไปได้1เหรียญ59 เซนต์ไปปิดที่ 96 เหรียญ7เซนต์ต่อบาร์เรล ส่วนเบรนท์ตลาดลอนดอนค่ะงวดส่งมอบเดือนเดียวกันเพิ่มขึ้นไป 72 เซนต์ไปปิดที่ 102 เหรียญ28 เซนต์ต่อบาร์เรลนะคะ ส่วนราคาทองคำในประเทศค่ะ เช้านี้ราคาทองในบ้านเราลดลงไป 50 บาทต่อบาททองคำ โดยทองคำแท่งนะคะ รับซื้อคืนที่บาทละ 19,450 บาท ขายออก 19,550 บาท ส่วนรูปพรรณขายออกที่บาทละ 19,950 บาทค่ะ